สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็เข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวแล้วนะครับ วันนี้ผมพาท่านมา ดูบรรยากาศนะครับ การ เดินทางท่องเที่ยวนะครับ ในแม่น้ำโขงนะครับ เราถือว่าในตอนนี้ก็กำลังร้อนแรงมากสมควรนะครับ โดยเฉพาะการ ล่องเรือนะครับ จากเชียงของห้วยทรายนะครับ ปากแบงหลวงพระบาง จนถึงนครหลวงเวียงจันทน์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือน้ำลึก อำเภอเชียงของครับ จากจุดนี้นะครับ เราสามารถมองเห็นท่าเรือบักนะครับ ก็คือ ท่าเรือที่อยู่ตรงด้านหน้าขณะนี้นะครับ ก็เป็นจุดผ่านแดนถาวรนะครับ ที่ ใช้ในการข้ามแดนระหว่างคนไทยและคนลาวครับ จุดผ่านแดนแห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับเมือง ห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ นี่ก็คือตัวเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ก็ถือเป็นเมืองเอก ของแขวงบ่อแก้วเลยทีเดียวนะครับ เราก็จะเห็น ตึกรามบ้านช่องนะครับ ใหญ่โต พอสมควรนะครับ เมืองห้วยทรายแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่แต่ที่ตั้งอยู่ติดอาริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ด้วยการที่ตั้งริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่ก็เป็นชัยภูมิ ที่ดีสำหรับการท่องเที่ยวริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่ง โดยเฉพาะในเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวนะครับ การแข่งขันธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะการล่องเรือไปยังเมืองมรดกโลกนะครับ จนถึงเวียงจันทน์ขณะนี้ก็ร้อนแรงมากสมควรนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ภายในท่าเรือน้ำลึกอำเภอเชียงของนะครับ เราก็เห็น มีเรือมาจอดนะครับ เพื่อที่จะต่อ เรือนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ และเรืออีกลำหนึ่งที่เราเห็นที่จอดอยู่ด้านโน้นนะครับ ก็เป็นเรือ Luxury Cruise Boat นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวทางสปป.ลาวนะครับ ที่เอาเรือมาจอดเทียบท่าที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูว่าเรือดังกล่าวนะครับ ซึ่งใช้ในการเดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ จนถึง เมืองห้วยทรายและข้ามโขงมาที่เชียงของนั้นเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวตามกันไปครับ ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของท่าเรือน้ำลึกของอำเภอเชียงของในวันนี้นะครับ ก็วันนี้มีเรือของกลุ่มพันดาวนะครับ ซึ่งกลุ่มเรือพันดาวแล้วก็จะมีด้วยกันอยู่สามลำนะครับ ลำนี้นั้นนะครับก็มีชื่อว่าจำปาพันดาว นะครับ ซึ่งเรือทั้งสามลำก็ได้แก่จำปาพันดาวนะครับ ลาวพันดาว แล้วก็สบายดีพันดาวนะครับ ซึ่งเรือลำนี้นะครับได้ วิ่งทวนโขงนะครับมาตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์ วันนี้มาจอด รอนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะเดินทางกลับไปยังนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ การเดินทางตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ผ่าน เขื่อนชัยบุรีนะครับ ผ่านหลวงพระบางนะครับปากแบงจนถึงที่นี่นั้นที่ผมกล่าวตั้งแต่แรกว่าต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทาง นะครับ จากต้นทางถึงปลายทางนั้นถึงสิบวันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของเรือที่มาจอดเทียบท่าในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องการเดินทางกันครับ